สวัสดีครับวัชระซาวด์ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผม มาทดสอบนะครับ ตู้ลำโพงไลเล่ครับสองใบนะครับ แล้วก็ ตู้เบสแฝดนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ หนึ่งใบนะครับ แต่ใส่สองดอกนะครับ เป็นตู้แฝดนะครับ ใส่สองดอกนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับชุดสองคูณสองนะครับ ตอนนี้ก็เดินห่างออกมาจากตู้ประมาณ เกือบห้าร้อยเมตรครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูครับผม ตู้ไลเล่สิบสองนิ้วครับ แล้วก็ตู้เบสแฝดนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ ตู้เบสสิบแปดนิ้วนะครับ สองดอกนะครับหนึ่งใบ
เมียมาเล
ไลเล่
ย
สองใบนะครับ สองใบ เดินเข้าไปดูครับ
นี่เอ้ยป๋าเมีย ใจบ่นอใจบ่นอ
นี่ก็ต่อห่างจากตู้ประมาณยี่สิบเมตรครับ ฟังน้ำเสียงดูครับ
ผู้ไม่ผัวไทยนาหรือเมียอยู่บ้านไทยบ่ได้ปาดังผู้บ่าวเมียเพิ่งก็เอาเด้อบ้าง สิน้องใจเมียสอเด้อยา มันสิเป็นเวลากา คนสิว่าเมีย หลอดสำได้น้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมายอมได้มีพันยาไปสู่ผัวเขาเมียอายสิเรามาขอเอาผัวไปให้เป็นเขาใส่ตาเดินอายมานะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่าวเด้ออาย ปากคนมาเชิญปากมาแล้วใจก้มใจก้มรับรับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามาละเธออย่ามากับสอนมันบ่ดีอายอยากได้ลีมาใจพี่มาเลยสิทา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 เด้อ มาเอาไปมา
ด้านหลังครับ
โอ้ยมา ลองให้แล้วเด้อ ยี่สิบบาทแล้วรอบเดียวก็พอแล้วก็อยากให้ ตัดให้แล้วเนี่ยแล้วอย่าปากห้อย เอามาเฮ้ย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  เอวมามา เมียมาเลยมาเมียมาเลย ใจมึงใจมึงรับรับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามาเลยอย่ามาพบสอนมันบ่ดีอายอยากได้ลีมาเมียพี่มาเลย
ลองฟังน้ำเสียงดูครับ ซับเบสวัชระครับ
เอาไปมา ดีใจอาหารน้ำจัง ดีใจ
ตู้เบส
อาหารน้ำจังสี
ซับเบสสูตร วัชระซาวครับ
นักเอลีบ่มีคนบ่
ใช้บนรถแห่นะครับ
ป่ามีอามาก็เย็นดีคงอา
สูตรเดียวกับที่ใช้บนรถแห่นะครับคันสีเหลืองนะครับ คันนี้ครับ แต่คันนี้เป็น ขนาดตู้สิบสองนิ้วครับ ตู้เบสเป็นตู้แฝดเหมือนกันครับสองใบสี่ดอกนะครับ แต่ที่เปิดอยู่เป็นตู้เบสนะครับกลางแจ้งครับ ดอกสิบแปดนิ้วครับ ตู้แฝดนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมเสียงดังครับ